คัจฉามิ ไปจบเอาที่ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทนี้เป็นการเปล่งวาจาประกาศแสดงตนว่าเราเป็นผู้นับถือพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง บทนี้จึงถือว่าเป็นบทสำคัญอีกบทหนึ่ง ส่วนบทที่สามก็คือบทสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ที่เรารู้จักกันก็คือบทอิติปิโส บทนี้เป็นการกล่าวสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ ดังนั้นเราในฐานะผู้เป็นชาวพุทธนับถือพระพุทธศาสนาแล้วนี่แหละโยมมนต์สามบทเรียกว่ามนต์ประจำชีวิตของความเป็นชาวพุทธ ตื่นเช้ามาควรสวดควรสาธยายแล้วก็ตอนเย็น ก่อนหลับก่อนนอนก็ควรสวดควรสาธยายอยู่เป็นนิจ ส่วนมนต์ประจำบ้านก็คือบทพาหุงและบทมหากา ท้ายสุดของบทพาหุงกล่าวเอาไว้ชัดเจนว่าบุคคลใดสวดก็ดีสาธยายก็ดีหรือให้ความเคารพซึ่งการสวดการสาธยาย บุคคลนั้นย่อมชนะซึ่งภัยผ่านทั้งปวง องค์พระมหากษัตริย์ในสังคมไทยยกตัวอย่างองค์พ่อพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์จะนำเหล่าทหารออกรบทุกครั้งก็จะพากันสวดบทพาหุงกับบทมหากา ไปรบกี่ครั้งก็ชนะทุกครั้งไป บทนี้เรียกว่าบทชนะมาร ดังนั้นสองบทนี้ก็คือบทพาหุงและบทมหากานั้นถือว่าเป็นมนต์ประจำแก่สถานบ้านเรือนใครสวดอยู่เป็นนิจย่อมเข้าถึงความชนะซึ่งภัยผ่านทั้งปวง อีกประการหนึ่งบุคคลใดถือเอามนต์เหล่านี้สวดอยู่เป็นนิจ ย่อมเข้าถึงอานิสงส์ ของการสวดมนต์เก้าประการหลักๆด้วยกัน ประการที่หนึ่งเป็นมงคลแก่ผู้สวด ประการที่สองเป็นมงคลแก่ผู้ที่ได้ยินได้ฟัง ประการที่สามเป็นมงคลต่อสถานที่ ประการที่สี่เกิดปัญญาทั้งผู้สวดและผู้ฟัง ประการที่ห้าย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ประการที่หกย่อมได้รับการคุ้มครองป้องกัน ประการที่เจ็ดย่อมนำมาซึ่งโภคสมบัติที่บริบูรณ์ ประการที่แปด เป็นทางเกิดของบุญ ประการที่เก้า เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา นี่ก็คือประโยชน์ของการสวดมนต์ ทั้งบนประจำชีวิตและก็บนประจำแก่สถานบ้านเรือนกัน หลังจากเรารู้จักการสวดมนต์แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ชาวพุทธจะต้องทำความศึกษาทำความเข้าใจ ก็คือข้อปฏิบัติ ของความเป็นชาวพุทธกัน พระภิกษุอุปสมบทเข้ามาแล้วต้องรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ขาดข้อใดข้อหนึ่งก็ขาดจากความเป็นพระภิกษุ สามเณรบรรพชาเข้ามาแล้วต้องรักษาศีลสิบข้อ ขาดข้อใดข้อหนึ่งก็ขาดจากความเป็นสามเณร แม่ชีพราหมณ์ทั้งหลายสมาทานตนเข้ามาแล้วต้องรักษาศีล แปดข้อ ขาดข้อใดข้อหนึ่งก็ขาดจากความเป็นนักบวช ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายเราในฐานะอุบาสกอุบาสิกาในพระศาสนา ข้อปฏิบัติของเราก็คือศีลห้าประการ เรียกว่านิจศีล ศีลห้าประการนี้เป็นฐานสำคัญของคุณงามความดีทั้งหลาย บัณฑิตจึงแปลศีลตรงนี้ไว้ว่าเป็นศีรษะ คือหมายความว่าอวัยวะในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ย มีเป็นจำนวนมาก แต่มีอวัยวะที่สำคัญที่สุดที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือศีรษะ เพราะถ้ามีการตัดศีรษะออกจากกายอินทรีย์เมื่อใดแล้วชีวิตเราย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ฉันใด คุณงามความดีทั้งหลายในโลกขาดศีลแล้วย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ฉันนั้นเช่นเดียวกัน ครั้งหนึ่งอาตมาภาพได้มีโอกาสปรารภเรื่องของ เรื่องของศีลเกี่ยวเนื่องกับสุนัขที่หลวงพ่อท่านเลี้ยงไว้ ใครที่เคยไปกราบหลวงพ่อเขียนยุคหลังๆจะเห็นว่าท่านเนี่ยมีสุนัขตัวโปรด ชื่อเจ้าส้มจุก นะถ้าใครยังจำได้ เจ้าส้มจุกจะเป็นสุนัขตัวเล็กๆที่มีความเฉลียวฉลาดมาก พอถึงหน้าหนาวเนี่ยโยมมักจะนิยมซื้อของ